สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ฟิล์มแล้วก็กรอฟิล์มของกล้อง Leica M4 M6 M7 แล้วก็ MP ครับ โดยวิธีการใส่ฟิล์มของกล้องที่ผมพูดมาถึงเหล่านี้มันจะต่างจาก M3 M2 แล้วก็ M1 ครับ เพราะว่า Leica นั้นได้เปลี่ยนมาใช้ระบบการใส่ฟิล์มแบบ 3 เขี้ยวล็อก Rapid Load นะครับ โดยมีกล้องตัวแรกที่ใช้ระบบนี้ก็คือกล้อง Leica M2R ในปี 1960 ครับ ซึ่งเป็นกล้องที่สั่งพิเศษโดยกองทัพสหรัฐอเมริกาครับ จะเป็น Leica M2 แต่ว่าใส่ฟิล์มโหลดฟิล์มเนี่ยเหมือนกล้อง Leica M4 แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วกล้องตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็จะใช้วิธีการใส่ฟิล์มแบบเดียวกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยของอะไรก็ตามนะครับ M6 ธรรมดา M6 TTL หรือว่าจะเป็น MC MC-2 MC-P ก็ใช้เหมือนกันหมดครับ แล้วก็ MP เนี่ยจะเป็น MP Limited Edition หรืออะไรก็ตามก็จะใช้วิธีนี้หมดครับทีนี้ผมจะขอเอากล้องตัวอื่นออกไปก่อนนะครับ แล้วก็อธิบายด้วยกล้อง Leica M6 ครับ เพราะว่า Leica M6 เนี่ยก็เป็นกล้องที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเมืองไทยครับผมสำหรับ Leica M6 นั้นก็มีส่วนประกอบต่างๆนะครับ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ โดยวิธีการใส่ฟิล์มกรอฟิล์มแล้วก็ถ่ายเนี่ยก็จะใช้แค่ตัวขึ้นฟิล์มนะครับ การขึ้นฟิล์มนี่ด้านนี้ นะครับ การขึ้นฟิล์มซึ่งเราสามารถขึ้นแบบ2ทีก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้ไวหน่อย ไม่ต้องกวาดนิ้วมานะครับ แล้วก็การกรอฟิล์ม โดยก่อนที่จะกรอฟิล์มเนี่ยเราก็ต้องมากด reset ตรงนี้ก่อนครับ จะอธิบายตอนท้ายคลิปนะครับ มาเรามาเริ่มใส่ฟิล์มกันก่อนนะครับ โดยวิธีการเปิดปิดเนี่ยถ้าเกิดเป็น bottom plate ของ Leica M2 M3 นะครับ มันจะมีเขียนว่า open close แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Leica ยุคใหม่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ นี่เราก็ง่ายๆครับ ถ้าบิดตรงไหนแล้วมันปิดก็คือปิดครับ <laughs> บิดตรงไหนแล้วมันเปิดก็คือเปิดเท่านั้นแหละครับ แต่จริงๆก็คือทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกับ พวกฝาขวดน้ำนะครับ พอเราบิดทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บเราก็เปิดออกมาครับ สิ่งที่เราจะเจอเลยเนี่ยมันก็คือตัวบอกว่าให้เราใส่ฟิล์มยังไงครับ ถ้าเกิดมันให้เราใส่ฟิล์มแบบนี้เนี่ยเราก็ใส่ฟิล์มเข้าไปได้เลยครับ โดยให้เรากางฝาตัวนี้ออกมาก่อนนะฮะ กางฟิล์ม นะครับ นี่แล้วให้ตัวปลายของฟิล์มนี้นะครับ มันไปชนกับตัว Rapid Load 3 ขานะครับ อาจจะขยับขยับนิดนึง เพราะว่าตรงตัวในด้านที่กรอฟิล์มเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวอยู่ 2 เขี้ยวนะครับ มันจะไปล็อกกับรูของตัวกลักฟิล์มพอดีครับ นี่นะครับ พอเราใส่ไปปุ๊บ เราก็มาดูครับ ในรูตัวนี้เรียกว่าหนามเตยหรือว่า sprocket นะครับ ให้ตัวหนามเตยเนี่ยมันไปลงในเขี้ยว นะครับ ขยับขยับซ้ายขวาหน่อย ให้มันไปลงในเขี้ยวใส่ฟิล์ม โอเคครับ แบบนี้ครับ พอลงปุ๊บ เราปิดฝาครับ และหลังจากนั้นให้เราปิดฝา bottom plate ได้เลยครับ นี่ พอปิดฝา bottom plate ปุ๊บ มากรอฟิล์ม นะครับ ยังไม่ต้องกดกรอไม่ต้องอะไรเลยนะฮะอันนี้เป็นวิธีการเช็คว่าเราใส่ฟิล์มเข้าหรือไม่เข้าครับ เรากรอฟิล์มไป โดยก้านกรอฟิล์มเนี่ยเขาจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ แล้วก็หมุนไป ให้พอตึงๆมือนะฮะ พอมันตึงมือปุ๊บเราปิดเลย เราไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นเราขึ้นฟิล์มใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าตัวก้านกรอฟิล์มเนี่ยมันหมุนตามมือของเรานะครับ แปลว่าเราใส่ฟิล์มติดแล้วครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ บางคนอาจจะใส่ฟิล์มแบบว่าสอดลงไปในช่องตัว Rapid Load เยอะมากเกินไปนะครับทำให้เสียตัวครึ่งรูปแรกไปเนี่ยเราก็อาจจะถ่ายไม่ได้ 37 หรือว่า 37 รูปครึ่งครับ เราก็อาจจะถ่ายได้แค่ 36 รูป อันนี้ก็สุดแท้แต่ว่าเราจะถนัดใส่แบบไหนนะครับ แต่ว่าผมขอแนะนำแบบนี้ก่อนละกัน เพราะว่าได้รูปเยอะที่สุดครับ แต่ว่าข้อห้ามเลยก็คือห้ามลืมดูตัวก้านกรอฟิล์มนะครับว่าเราใส่ฟิล์มเข้าหรือเปล่าอ่ะพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าเราใส่ฟิล์มเข้าไหมพอเราถ่ายอีกรูปหนึ่งปุ๊บเราก็ขึ้นฟิล์มอีกรอบนี่ครับ นี่ยังไงก็เข้าครับ โอเค พอเราถ่ายหมดแล้วเราจะมากรอฟิล์ม วิธีการ เราหักก้านกรอฟิล์มไปที่ตัว R นะครับ หักไปปุ๊บ แล้วเราก็กางออกมา แล้วก็หมุนไปตามลูกศรที่เขาบอกครับ พอมันดังกริกแล้วเนี่ยนิดนึงนะครับ มันจะเริ่มฟรีๆให้เราหมุนต่อไปอีก 3 รอบครับ เพื่อให้ตัวเนื้อหางฟิล์มเนี่ยมันเข้าไปข้างในให้หมดครับ จะได้ไม่เกิดการเสียหายเราก็ไม่สับสนด้วยว่าฟิล์มม้วนไหนถ่ายแล้วหรือว่ายังไม่ได้ถ่ายครับ ดึงออกมาเลย ป้าบ เปิดฝา แล้วก็เอาฟิล์มนะครับ ไปล้างที่ Toiletlab Dev n Scan ได้เลยครับผม และก็วันนี้นะฮะ ก็มาสอนวิธีการใส่ฟิล์ม Leica M4 M6 M7 MP แบบง่ายๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มี Leica M2R เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องของเราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ